สวัสดีนักเดินทางนักท่องยูทูบทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่ SCUM part ไหนไม่รู้นะฮะ <laughs> ในคลิปที่แล้วมีการถามไปว่าชอบปืนไหนที่สุดนะฮะประมาณนี้มีคนตอบมาผมบอกเลยว่าโหก็ก็เจ๋งเลยนะเดี๋ยว part นี้ผมผมถามดีกว่าว่าปืนไหนที่คุณคิดว่าไม่เหมาะกับการเล่นมากที่สุดไม่เหมาะกับตัวเองอะแบบปืนไหนกากที่สุดสำหรับคุณเล่นแล้วแบบยิงไม่โดนคุมปืนไม่ได้อะไรเงี้ยปืนไหนตอบมาได้เลยนะฮะใครที่เข้ามาเมนก็เฮฮาก็ได้นะผมนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะหาเกมอื่นมาลงด้วยใครที่ติดตามผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะเกมอื่นเดี๋ยวผมว่าจะอัด Battlefield แล้วจะเล่น Battlefield หนึ่งลงแล้วบอกเลยว่า โชว์ไกล <laughs> โอเค ส่วนใน Scum part นี้นะผมมาเปิดเรื่องกันด้วยการตามตบเจ้าถิ่นเหมือนเดิมนะฮะเจ้าถิ่นไล่ตบด้วยนะฮะจะเป็นยังไงไปดูเลยดีกว่า
ผีระเบิด
เอ้า
ผีระเบิดเปล่า พี่ตอนพี่มาไม่มีไม่มีนี่ใช่ไหมพี่ไม่พี่ไม่พูดว่ามีผี
มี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 ตอนพี่มามี อุ้ยอุ้ยลูกซองว่ะ
ผมไปผมไปซับ
พี่จะตาย พี่จะตายพี่ตายพี่จะตาย
ตรงไหนพี่
มันเป็นไอ้นี่ข้างหน้าว่ะมันรอรอเลยหน้าพี่อ่ะมันจะมีไอ้นี่อยู่หน้าพี่อ่ะ ลูกซองนัดเดียวพี่เกือบตายเลยวะ
สอบซ้ายพี่
เออกระสอบทรายอ่ะ
ผมให้ผมวิ่งอ้อมซ้ายไหมฝั่งพี่นู่นอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่เจ็บพี่วิ่งไม่ได้อยู่เดี๋ยวรอพี่ปั๊มยาก่อน
โอเคโอเค สอบซ้ายเดี๋ยวนะ ก็
ต้องชาร์จอะ
ชาร์จเหรอพี่
ลุมชาร์จป่ะ
รู้ว่าจะได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่แหละ
เดี๋ยวนะพี่ยังไม่หายวะอะไรวะนานจังวะ
พี่พี่กินเพลนเหรอพี่ พี่มาขวาแล้วมาขวาแล้วมาขวาแล้ว
ตรงนี้แล้วเหรอ
ใช่ใช่
ตาย
สวย เฮ้ยมีตัวยิงซับพี่มีตัวยิงซับหมอบ ระวังระวังระวังมีตัวยิงซับมีตัวยิงซับ
แต่ลูกซองเมื่อกี้แม่งถ้าพี่ไม่ใส่เกราะใหญ่แม่งตายห่าเลยนะ หันมาเลือดเหลือสิบเจ็ดเลย แรงจังวะ
โอ้มันเอาหน้าไม้มายิงว่ะ เฮ้ยแล้วผมมากระตุกอะไรตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย
อืม snipe support
พี่ว่าพี่ได้ยินเสียงนะ
ใช่ใช่ใช่พี่ snipe support snipe support
พี่ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้ว โอ้โหแดดแยงตาอี
ผมรู้แล้วไอ้เหี้ย
ไงวะ เฮ้ย
ปั๊มยาอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยยิงตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยแม่งหมดอื้อหือเกือบ
เฮ้ย โอ้โหเอ้ยมองไม่เห็นเลยวะ ยิงจากไหนวะ พวกนี้แม่งรู้ดีจริง
เคลียร์
ขอสักคนที่มีแม็กอยู่ในนั้น ขอสักกระบอกที่มี แม็กให้ฉัน มาเอาแม็กฉันไป
มันหงิดจังหวะบวกยิงแล้วเฟรมตกโอ้ยเซ็ง เกือบไม่ได้กลับบ้านละ
ได้ของปะ
ไม่ได้พี่มันอยู่ฝั่งที่ sniper ยิงได้เลยอะ
ต้องเอาไอ้ sniper เฮียนี่ก่อนตัวโค้แม่งสองตัวเอง
มันอยู่ไหนอะพี่
หืม
snipe มันมันอยู่ตรงไหนอะพี่
มันอยู่ฝั่งเขาหน้าบ้านมันเลย
โอ้โห แล้วแล้วนี่มันยิงใครวะเนี่ยยิงปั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 ง
อะไรวะ
ยิงกันเป็นแม็กเลย
ยิงเองว่า
ยิงผีเปล่าพี่ <laughs> ผมแอบอยู่นะ
ยิงตามหลังเองมาเหรอ
ถ้า ไม่พี่ผม ผมอยู่ฝั่งหน้าโกดังอะชั้นสองที่มีเป็นห้องกระจก
รอบนี้กูขอเถอะ จริงๆกูไม่ไหวละ ตามึงนี่แบบ แม่ง กี่ตัวช่วยกันมองว่าไอ้เวน
เยอะชิบหายผมว่าเราต้องเล่นเขาแล้วล่ะ เล่นเขาเราผมว่าถ้าเล่นเขาเรามีสิทธิ์ที่จะกวาดได้รอบหนึ่งอะ
อยากขึ้นไปดู ประเด็นคือ ไปแต่ละรอบอะไม่มีปืนไปสู้กับมัน
พี่มาเอาลูกซองได้นะ
กูตายแม่ง โอ้ เหี้ย ใช่มันไม่ใช้อ่ะ
แต่พี่ต้องเสี่ยงหน่อยอะมาลูกซองอะ
เออ
มันเห็นผมละ
เองพี่ขาเจ็บทุกรอบเลยเองโดนเองอยู่ตรงไหนวะ
ชั้นบนพี่
อยู่ในโกดังเหมือนเดิมเหรอ
เคลียร์ ใช่พี่โกดังเหมือนเดิม
ตายปะ
ตายตายตาย ดีนะผมหันหลังทันเมื่อกี้ตังหงิดใจแปลกๆหันหลังดูเรียบร้อยมึงเลย มาเป็นตัวเลยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮียตกไอสัตว์ตกใจหมดเลยกู ยิงได้ก็ save สิครับ stealth ยิงรอบนี้ขึ้นชื่อไว้เฮ้ยเป็นรูปงงง
หรือว่ากูต้องไปดักหน้าบ้านมึงว่าไอ้เปรต
ผมว่าต้องมีสักวันพี่
ถ้าพวกเท่ากันนะกูบอกเลยไอ้สัตว์ไม่ได้เกิดพวกมึงอะ
ได
เล่นกันอย่างนี้
้ ผมยึดจุดนี้ได้ไม่นานนะพี่
เนี่ยแสงแยงตาอีกแล้ว <laughs> กูจะบ้าตายอะไรนี้เนี่ย
แต่ดูเหมือนมัน
มองไม่เห็น
เหมือนแม่งพร้อมโถมตลอดเวลาตอนเนี้ย โอ้มึงเอา hunter มาล่ากู hunter สมศักดิ์ศรีหน่อยดิไอ้หนูปืนพกนะเว้ยเฮียมันจะไม่ตะเกียบ เฮ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกับใครวะน่ะ
พี่ได้ยินแล้ว ดี
รู้สึกยิงกับพวกมึงไม่คุ้มเลยเฮีย อุ้ย ไอ้เฮียโดนหลอยหลัง
ๆทำไมได้ยินเสียงไกลยังวะ
มันเอาอะไรยิงผมไม่รู้อะ
โดน ทนายเหรอ
ไม่แน่ใจพี่โดนผมหันหลังอยู่แล้วผมหันไปเจอแล้ว ภาพมัวมัวผมก็เลยไม่ได้ซูมดูพอผมซูมกำลังจะยิงเลย ไอตัวเดิมมาอีกแล้วพี่
ใครวะ
ไอหัวหยองอะพี่ไอหยองอะไอหยองเพื่อนรักอะ
แต่ห้าโมงตื่นสามทุ่ม
อยากให้มีคนแบบโทรมาเล่าว่าเอ้ยวันก่อนครับผมเดินไปเห็นคนโดดสะพานครับแล้ว แล้วแล้วแล้ว <laughs> มึงคิดสภาพบอลเมื่อกี้
ฮะ ยังไม่ทันพูดมึงขำเลยไอ้เหี้ย
กูพูดตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย มึงคิดแบบมึงคิดสภาพกูไปไปทำรายการรายการแบบรายการผีนะแล้วมึงโทรมา มึงได้ยินกูไหม
นะฮะกูกูอะไร
ได้ยินกูชัดนะ ชัดนะชัดนะ
นะฮะ
เออแล้วทีเนี้ยมึงโทรมาใช่ไหมแบบ โอ้วันก่อนครับผมไปเจอคนโดดสะพานครับแล้วแล้วกูพูดแทรกไปโดดท่าไหนครับโดดเจฟฮาร์ดี้พงกคอกึกกึกหรือเปล่าครับโดดสะพาน มันจี้จ้ำอะไร
โอ้โห
มันจี้จ้ำอะไรเงี้ย
จริงจัง ตัวดีอะ
ผมเห็นผมเห็นแล้วมึงก็แบบแบบว่า
ไอคนอื่นใช้ใช้สลิงผมเชือกครับอย่างเงี้ย มีมีกองไอยางหุ้มขาหรือกันบาดเจ็บไหมครับไม่ครับสด
เชือก ขาถลอกไอ้เหี้ย
โดดไปรอดไม่ตายล้วนๆ
หัวปักลงไปเนี่ยลึกอีกหน่อยก็ปากกระเบนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลึกอีกหน่อยก็เซฮายนิโมเลยอ่ะ
ใส่ อะไรนะ
อะ
ไอ้กระรอกอะนะกระรอกบินนะเขาเรียก
อ๋อก็เราบินอ๋อไอ้นั่นไอ้ร่อนร่อนอ่ะนะ
เออ
โอ้โห
อันนั้นว่าอะไรเหี้ยสดไอ้เหี้ย เน้นตายไม่เน้นรอด
ตายจริงไอ้สัส
ที่กูผ่อนคลายละกู เล่นวะ
ใครมาระเบิดหัวแถวนี้วะ กูตกใจเลยสัตว์ใครวะ
มาดิ
เฮียกู กูนึกว่าหนังผีสัตว์มีคนมาระเบิดหัวหน้ากู โอ้โห